ค่ะพวกเรากลุ่มเลข ขี้ขี่ยูนิคอร์นค่ะวันนี้จะมานำเสนอ แบบ
กลุ่มอะไรนะชื่อกลุ่ม
ชื่อกลุ่มเลขขี้ขี่ยูนิคอร์นค่ะ
เลขขี้ขี่ยูนิคอร์น
ค่ะชั้นมัธยมศึกษาปีที่1โรงเรียนบ้านโรงเรียนค่ะคุณครูวีรยุทธ
ครับ
เตชะเจริญเป็นคนสอนค่ะวิชานี้
อ๋อคือมัดไว้เลยใช่ไหมถ้าครูอยากลงก็ลง
ค่ะ
เพราะได้แจ้งชื่อครูไปละ
ค่ะวันนี้ก็จะมานำเสนอแบบจำลองการทดลองเรื่องการถ่ายโอนความร้อนค่ะซึ่งเราทุกคนในกลุ่มช่วยกันคิดค่ะ
อ่ะ ครับ
ค่ะจะเป็นอย่างแรกนะคะการนำความร้อนค่ะเราจะต้มน้ำเดือดจัดในหม้ออย่างนี้นะคะ จนมีหัวใจลอยขึ้นมาล้อเล่นค่ะ แล้วก็เราก็จะนำทัพพีไม้แล้วก็ทัพพีสแตนเลสเนี่ยไปจุ่มลงในหม้อห่างจากหม้อสักประมาณ
อ่า
1.5 เซนติเมตรค่ะเวลา
อ่า ครับ
3 วินาทีค่ะ
ประมาณ3 วินาที
ค่ะแล้วเราก็เอาออก
ครับ
แล้วก็เอาเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมาวัดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมาเปรียบเทียบว่าวัสดุชนิดใดนำความร้อนได้ดีค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อโอเคก็คืออ่ะสรุปแล้วทัพพีก็คือเป็นวัสดุสองชนิดใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่นำความร้อน
ที่นำความร้อน
ค่ะ
ที่คาดว่าน่าจะแตกต่างกันใช่ไหมเออแล้วการทดสอบการนำความร้อนก็คือเราใช้
ค่ะ
อะไรในการวัดนะครับเทอร์โมมิเตอร์ใช่ไหม
เทอร์โมมิเตอร์ค่ะค่ะ
ถามก่อนว่าเอ้ยทำไมเราต้อง จุ่มไป3 วิแล้วก็ยกออกมาล่ะทำไมเราไม่วัดตอนที่จุ่มลงไปพร้อมกัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้อุณหภูมิของน้ำด้วยค่ะ
อุณหภูมิของน้ำ
ใช่เอาก็ครูเดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวเวลาวัดวัดยังไงเอ่ยเอาไปจิ้มยังไงตรงไหนอะไรยังไง
เอาดึงขึ้นมาแล้วก็ ดึงขยับออกมาห่างแล้วก็
อ่าอ่าโอเค
วัดค่ะ
วัดเลย
ค่ะ
อ่าโอเคแล้วการวัดนี่ต้องวัดที่ระยะที่เท่ากันไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
ถ้าไม่เท่ากันเดี๋ยวลำเอียง
อืม มีการลำเอียง ก็คือเราจะต้อง fix เรื่องของตัวแปรควบคุมด้วยใช่ไหมถ้าเราทำการทดลอง
ใช่
อ่ะโอเคถัดไป
ต่อไปเป็นการพาความร้อนค่ะการพาความร้อนเนี่ยเราจะเตรียมเนื้อ2 ชิ้นไว้แล้วก็
ครับ
ตั้งน้ำร้อนค่ะแล้วก็เอาชิ้นที่หนึ่งเนี่ยเอาใส่เข้าไปในนี้ค่ะใส่ในหม้อน้ำเดือดนะคะอีกอันหนึ่งก็เอามาห้อยตั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ อ่า
แล้วก็ นี่แหละค่ะ
ก็นี่แหละเออก็คือ
เพราะว่ามันแต่ว่ามันเป็นการพาความร้อนเหมือนกันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ตัวกลางค่ะ
อืม
อันที่ห้อยอยู่ตรงนี้ตัวกลางเป็นไอน้ำค่ะ
อ่าครับ
แต่ว่าที่อยู่ข้างในตัวกลางเป็นน้ำค่ะ
อ่าโอเคแสดงว่าการพาความร้อน
ตัวกลางเคลื่อนที่
ที่เราออกแบบการทดลองนะออกแบบจำลองนี่คือเอาชิ้นเนื้อใส่เข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งจริงๆมันทั้งสองชิ้นเนี่ยมันถูกถ่ายโอนความร้อนโดยการพาความร้อนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าชิ้นที่อยู่ในหม้อมัน พาความร้อนด้วยตัวกลางที่เป็น
น้ำ
น้ำหรือของเหลวใช่ไหมครับส่วนชิ้นที่ห้อยๆก็
ค่ะ เป็นไอน้ำค่ะ
เป็นไอน้ำนะครับอ่ะ
ต่อไปเป็นการแผ่รังสีความร้อนค่ะเราจะตั้งกองไฟไว้ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเตรียมเหล็กไว้2แท่งค่ะ แท่งแรกเนี่ยเราจะเอาห่างประมาณ
อืมครับ
15 เซนติเมตรค่ะส่วนแท่งที่2ก็เอาเท่าตัวเลยก็เป็นประมาณ
ครับ
30เซนติเมตรค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะวางไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะแต่ว่าจะวางไว้ในระยะเวลาที่เท่ากันค่ะ
ครับอืม อ่า
หลังจากนั้นเราก็จะนำเทอร์โมมิเตอร์มาวัดอุณหภูมิค่ะ
อืมครับ
ก็คืออันที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะได้รังสีเยอะกว่าแล้วก็จะร้อนกว่า
โอเค อ่าโอเค
ค่ะ
วัสดุนี่คือเป็นวัสดุแท่งเหล็กชนิดเดียวกันใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าเราอยากจะศึกษาเรื่องของระยะห่างใช่ไหม
ค่ะต้องชนิดเดียวกัน ค่ะ
ว่าระยะห่างแต่ละจุดแต่ละระยะ ได้รับรังสีความร้อนมากน้อยต่างกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เยี่ยมมาก